ผ้าสุดรัก ถ้ายังไม่อยากตัดจับนุ่งตามนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ เชื่อว่าพี่ๆ หลายๆ ท่านนะคะ จะมีผ้าสุดรักสุดหวงเหมือนกับปอน และยังทำใจไม่ได้ที่จะตัด วันนี้ปอนจะมาแชร์วิธีนุ่งซิ่นนะคะ ที่ผ้าหนึ่งผืนสามารถจับนุ่งได้ โดยที่เรายังไม่ต้องตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จก็สวยได้เหมือนกันค่ะ จะมีแบบไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ แบบที่ 1 นุ่งออกงานทางการ จับนุ่งหน้านางได้เลยค่ะ ผ้าซิ่นนะคะจะถูกเย็บเป็นถุงหรือว่าเป็นวงกลมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สวมตัวเข้ามาในผ้าถุงแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราใช้มือนะคะ จับยึดตรงนี้ไว้ค่ะ แล้ว ก็ผูกเป็นปมเลยค่ะ ผูกให้แน่นนะคะ และกระชับพอดีช่วงสะดือค่ะ จากนั้นนะคะแนะนำใช้เข็มกลัดนะคะ 1 อัน กลัดยึดไว้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มทำหน้านางได้เลยค่ะ หน้านางนะคะจะเป็นช่วงนี้ค่ะ เวลาจับนุ่งหน้านางนะคะ แนะนำพี่ๆ ความกว้างของหน้านางนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ จับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทบไปทบมา จนชิดลำตัวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะดึงหน้านางขึ้นค่ะ ให้หน้านางพอดีทั้งกับทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา พอได้ระยะที่พอดีแล้วนะคะ เราก็เก็บส่วนนี้ค่ะ เข้าที่ขอบเอวด้านในได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะใช้มือค่อยๆช้อนจัดหน้านางให้สวยงามค่ะ แนะนำพี่ๆนะคะ ใช้เข็มกลัดกลัดซิ่น นอกจากจะได้ความสวยงามแล้ว ยังช่วยจับให้หน้านางเป็นกลุ่มไม่แตกออกด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แนะนำอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าพี่ๆมีเข็มขัดคู่ใจ คาดเพื่อเพิ่มความสวยงามได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพียงเท่านี้พี่ๆก็จะมีผ้าถุงสวยๆนุ่งออกงาน แบบไม่ต้องนำไปตัดเลยค่ะ แบบที่2นุ่งง่ายๆสบายๆจับป้ายเป็นทวิตหน้าเลยค่ะ ผ้าซิ่นที่ถูกเย็บเป็นถุงเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ พี่ๆสอดตัวเข้ามานะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เริ่มทำทวิตหน้าได้เลยค่ะ ทวิตหน้าข้างที่1นะคะ จับผ้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ป้ายมาข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ได้ทวิตข้างที่1แล้วนะคะ ใช้แขนนะคะ หนีบผ้าไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงผ้าถุงนะคะ มาฝั่งนี้ให้ตึงแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จับป้าย ให้มาชนกันด้านหน้านะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ ใช้มือ จับป้ายใหม่อีกทีได้ค่ะ พอตัวทวิตทั้งสองข้างนะคะ มาชนกันแล้ว แล้วก็อยู่กึ่งกลางแล้วนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มมัดตรงนี้ค่ะ รวบกำขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช้หนังยางค่ะ รัดเป็นหูกระต่ายเลยนะคะ ให้แน่นและชิดลำตัวพอดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แนะนำพี่ๆใช้หัวรัดซิ่นคู่ใจคล้องเลยค่ะ เพื่อให้หัวรัดซิ่นยึดกับผ้าถุงและไม่หล่นหายระหว่างวันนะคะ ใช้เข็มกลัดกลัดอีกหนึ่งชั้นด้านหลังได้เลยค่ะ จัดระเบียบให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพียงเท่านี้ในวันสบายๆของพี่ๆ ก็มีผ้าถุงคู่ใจไปด้วยทุกที่แล้วค่ะ แบบที่3 นุ่งเป็นผ้าถุงป้าย สวย ง่าย คลาสสิกค่ะ เริ่มจากผ้าถุงที่เราเย็บเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ สอดลำตัวเข้ามาที่ผ้าถุงค่ะ ดึงมาด้านนี้ให้สุดนะคะ แล้วก็ใช้มือค่อยๆจับและทบป้ายแบบนี้ค่ะ ตอนที่ทบป้ายแนะนำพี่ๆส่องกระจกไปด้วยนะคะ เราจะได้ทราบว่าตัวป้ายเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วหรือยัง ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้ก็คือมันล้นไปใช่ไหมคะ ใช้มือค่อยๆขยับช่วยนะคะ แบบนี้ค่ะ พอได้ระยะป้ายที่เราต้องการแล้วนะคะ ใช้เชือกรัดเอวรัดได้เลยค่ะ จากนั้นอ้อมมาและผูกอีกทีนะคะ พอผูกเสร็จแล้วนะคะ ใช้มือค่อยๆพับหัวซิ่นลงแบบนี้ค่ะ ใช้เข็มขัดเส้นโปรดนะคะ คาดยึดผ้าถุงและโชว์ความสวยงามค่ะ มีอีกหนึ่งไอเทมเพิ่มความสวยค่ะ ตุ้งติ้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับพี่ๆที่รักในงานผ้าไทยนะคะ ปอนเชื่อว่าพี่ๆก็จะมีผ้าผืนสุดรักสุดหวงที่ยังไม่อยากตัด พี่ๆลองจับนุ่งตามปอนดูได้นะคะ เพียงเท่านี้ผ้าผืนรักของพี่ๆก็จะไปกับพี่ๆได้ทุกสถานที่ทุกโอกาสแล้วค่ะ และสุดท้ายนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ เก็บไว้ลองทำตามดูได้นะคะ